สวัสดีค่ะทุกคนได้ฤกษ์เปิดช่องกันสักทีนะคะ กับช่อง EYEAMHUNGRY ขอต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการกับช่อง EYEAMHUNGRY อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยช่องนี้เป็นช่องของการรีวิวร้านอาหารที่เราเคยไปกินไปลองอะไรอย่างงี้นะคะ แต่เราอะอยากขยายขอบเขตให้ทุกคนน่ะได้รู้จักกันมากขึ้น ก็เลยเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบเหมือนกันก็คือการแต่งหน้านะคะ เพราะว่าในหลายๆคลิปเนี่ยเราก็จะมีการแต่งหน้าที่คล้ายๆเดิมเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาแต่งให้ดูว่า เอ้ย เราแต่งยังไง แล้วก็เผื่อทุกคนจะเอาไปปรับใช้แล้วก็ลองทำกันดูได้นะคะ เพราะว่ามันแต่งง่ายมากๆ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
เริ่มต้นกันด้วยหน้าสดค่ะทุกคนถ้าเทียบเป็นอาหารตอนนี้คงเป็นข้าวมันไก่ต้ม
คนผิวสวยสวยได้ด้วยครีมบำรุงค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยลงเป็นสกินแคร์ Aqua Label ก่อนเลย ฝากเพื่อนหิ้วจากญี่ปุ่นมา
เพราะเห็นพี่สาวในตอตอรีวิวว่าใช้แล้วตื่นมาชุ่มชื่นเหมือนผิวจมน้ำ
ไปกันต่อไปกันต่อจ้า
ครีมกันแดดที่ใช้วันนี้ใช้เป็นของ MizuMi นะทุกคน
ตัวนี้ใช้มาอย่างยาวนานมาก หมดแล้วก็ซื้อหลอดใหม่แต่เป็นยี่ห้อเดิมยี่ห้อ MizuMi คือทาแล้วมันทำไมสวยจังเลยอะ
ส่วนตัว finish ตัวนี้มันจะให้ความชุ่มชื่นนิดหน่อย ให้ความ tone up นิดนึง
ทาแล้วไม่วอกไม่มัน
ใช้แต่งหน้าอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าลุคมันสวย ทุกคนดูเองแล้วกันมันจะฉ่ำวาวแบบถังหูลู่อย่างนี้เลย
ต่อไปเป็น Concealer นะคะทุกคน อันนี้ใกล้หมดแล้วล่ะ เนี่ยมันใกล้หมดแล้วจริงๆ คืออันเนี้ยใช้เป็นอันที่3แล้วจ้ะทุกคน ก็ยังใช้อยู่ ใช้อยู่ใช้ต่อไป อันใหม่ซื้อมาแล้ว แต่ว่าอยากรอใช้อันนี้ให้มันหมดจริงๆ แบบ ควักแล้วมันไม่ออกเลยจริงๆนะคะ มันดีมาก เคยใช้มาหลายตัวแล้ว แต่ตัวเนี้ย รู้สึกว่าใช้แล้วไม่ตกร่อง แล้วก็ finish สวย ไม่ crack ดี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  ก็ tap tap ลงไปเลยนะคะทุกคน ง่ายๆดู ต่อมานะ เราก็จะมาลงเป็น cushion ของตัวนี้อะค่ะ ของ La Glace เหมือนกันเนาะ เหมือนจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ La Glace ยังไงอย่างนั้นเลย โอ้โห tap เยอะมาก ไม่ได้ออกไปไหนแต่ว่า tap เยอะมาก จริงๆ พับอันนี้มันเป็นพับของ Skintific แหละ เราชอบพับของ Skintific มากกว่า มันจะมีความบางๆ แล้วก็แบบ blend ได้ง่ายอะเราชอบมาก หือ งานกระจกวิบวับแวววาวมากค่ะทุกคน ช่วงนี้มาร์กหน้า บ่อยๆนะคะ รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นมาก
เอาจริงเราว่าการแต่งหน้าก็คล้ายๆการทำอาหารนะ ยิ่งเราค่อยๆตั้งใจทำอะผลงานที่ทำจะออกมาละเอียดแล้วก็ดูดี
นี่จากตะกี้เป็นถังหูลู่ตอนนี้เป็นโดนัทเคลือบน้ำตาลแล้วค่ะทุกคนว้าวเกิน
แต่ตอนนี้มันก็หน้าร้อนอะเนาะ ขอซับใต้ตาด้วยแป้ง CEZANNE จ้ะ เนื่องจากเป็นจุดที่ตกร่องง่ายหยือง่ายมาก เลยต้องมีแป้งเข้าไปช่วยซับๆความมันไม่ให้น้องเขาจับตัวกันเป็นก้อนตรงใต้ตาเราเนาะ ยิ่งถ้าเราเป็นสาวนัก eat ที่ชอบกินของแซ่บๆอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งทำให้ข้างในตัวเราร้อนเข้าไปอีก Makeup ที่ใช้ก็อาจจะหยือง่ายกว่าเดิม ก็แนะนำว่าควรซับแป้งหลังแต่งหน้า
แล้วก็ทาเป็น blush ของราคาอีกแล้ว เฮ้ย โห ดูไปดูมาแล้วรู้สึกว่า ของของเราเนี่ยราคาเยอะจังเลยอะ เราชอบทาใต้ตานะคะทุกคน
ตั้งแต่เริ่มแต่งหน้าใหม่ๆ ก็รู้เลยว่าตัวเองชอบทา blush on ใต้ตา เพราะตอนเด็กๆเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์จ้า
เดอร์ที่ว่า
คือเชียร์ลีดเดอร์กีฬาสีป.1 ป.2 ประถมต้นอะไรแบบนี้ เพราะฉันชอบแต่งหน้า แต่ blush on ที่พี่ๆเขาทาให้ฉันก็คือเขาทาตรงโหนกแก้ม ซึ่งฉันรู้สึกว่าหน้าฉันย้อยจังอะโตมาก็เลยลองหาวิธีการทา blush on ให้รู้สึกว่าแก้มฉันไม่ตก ก็คือการทา blush on ตรงใต้ตา แล้วมันก็จะช่วยกลบรอยคล้ำใต้ตาเราได้ด้วยเนาะอุ๊ยแป๊บนึงมาถึงครึ่งทางแล้ว งานตาที่ทาวันนี้เป็นของ rom&nd นะคะ สีเบอร์ 02 Mahogany เนาะสภาพใช้จริงเกินเราลงเป็นสีอ่อนสุดก่อนนะคะทุกคนซึ่งมันแบบเป็นหลุมเป็นบ่อมากไม่รู้ว่ามันคือสีอะไร
สภาพ
ค่อยระบายสีให้ทั่วๆเปลือกตานะคะทุกคนประมาณว่าเปลือกตาเรามีเม็ดเลือดฝาดอยู่ค่ะดิฉันไม่ได้ตาค้ำค่ะแต่ฉันเป็นแค่เม็ดเลือดฝาดเนาะอะไรแบบนี้ทาตรงเปลือกตาเสร็จแล้วทาตรงใต้ตาด้วยจ้ะเพราะว่าเม็ดเลือดฝาดต้องฝาดแบบสม่ำเสมอฝาดแบบมีมิติฝาดแบบมี
อะไร กด นี้ ฝาด
layer เวลามีคนมองตาเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนน่าค้นหาหรอวะ
เวลา
น่าค้นหาอยู่แล้วเพราะนี่ฉันทาเป็น glitter เบอร์ละเอียด ความวิ้งของ glitter ก็จะเพิ่มความ texture ให้ใบหน้าเรานะคะ feel ประมาณแปะทองบนเค้กช็อกโกแลต
ค่ะ
ความวิ้งวับแวววาวนั้นยังทำให้ช็อกโกแลตนั้นน่ากินเลย โวเสร็จแล้วค่ะทุกคนตามีความมีมิติขึ้นมาละ ไปต่ออีกมิติหนึ่งก็คือการขีดอายไลเนอร์การขีดอายไลเนอร์ของเราไม่ยากนะคะทุกคนก็คือกรีดมันไปเลยค่ะ
การ
พอใจแค่ไหนก็คือกรีดมันไปเลย เราจะชอบวาดเส้นอายไลเนอร์ให้มีความขนานกับตัวตาเรามากที่สุดนะคะทุกคน คือจินตนาการว่าถ้าหางตาเรามีต่อเราจะไปถึงแค่ไหน ถ้ามันเลอะหรือว่าหลุดจากจินตนาการเราไปหน่อยเราก็แค่เช็ด blend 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 ให้น้องเขามีความเนียนๆดูนะคะ ตึ๊บ ได้แล้วปึ้ง ถ้าเทียบเป็น process ของการแต่งหน้าเค้ก ตอนนี้เค้กของเราใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วจ้า เพราะเรามาสู่ใน process ของการเขียนคิ้วกันแล้วค่ะทุกคน ชอบใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วแบบหัวแบนๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเขียนง่ายดี เราจะหันดินสอเขียนคิ้วส่วนที่บางที่สุดออกไปทางหางคิ้วนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะให้เส้นมันมีความบางและคมที่สุด วิธีการเขียนคิ้วที่เราชอบก็คือจะต้องวาดโครงก่อนแล้วก็ค่อยๆ ระบายให้เต็มคิ้วเนาะ ระบายข้างในเสร็จแล้วเราก็มาเกลี่ยๆด้วยแปรงค่ะ เพื่อที่จะให้คิ้วเรามีความเบลอความ blend ไปกับผิวหน้าเนาะ มันจะแบบไม่โดดเกินไป
ราดเป็นซอสฮาเซนัสต่อจ้ะ
ไม่ใช่ อันนี้คือมาสคาร่าคิ้วจะให้คิ้วมีความน้ำตาลอ่อนมากขึ้น พอคิ้วอ่อนปุ๊บน่าจะมีความมุนขึ้นมาเลย
ดูดีขึ้น
ขาดไม่ได้กับการปัดมาสคาร่า เวลารีวิวอาหารชอบถลึงตาเพราะความอร่อยไง ความตาชัดมันก็ต้องแบบมีมาสคาร่าเข้ามาช่วยไหม มาสคาร่าที่ใช้วันนี้นะคะเป็นของ Heroine Make ใช้จนแห้งใช้จนไม่เหลือเป็นหยดสุดท้ายแล้วก็ยังใช้อยู่ ความลับนางฟ้าก็คือ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหมเวลาดัดมาสคาร่า คือน้ำตามันเหมือนจะไหล แต่จริงๆเราไม่ได้เจ็บนะ แค่ว่ารู้สึกมันเหมือนตาแห้งแล้วเหมือนน้ำตามันจะไหลอะมีใครเป็นเหมือนกันไหม ถ้าไม่เป็นแชร์วิธีหน่อยว่าทำยังไงไม่ให้ตามันแห้ง เอาแต่งตาไปแต่งตามาเค้กก้อนนี้หน้าเริ่มซีดเลย
ก็เลยต้องขออนุญาตคุณลูกค้าด้วยนะคะ ทางเราขอโรยเป็นสตรอเบอรี่ powder เพิ่มเพื่อเพิ่มความสีสันให้กับเค้กก้อนนี้ค่ะ
ก็คือต้องทา blush on เพิ่มนะคะทุกคนเพราะว่าหน้าซีดจริง มาต่อที่ช็อกโกแลต powder ไม่ใช่ค่ะทุกคนเป็น shading เนาะหน้าต้องมีมิติเพิ่มอีก400,000มิติจะทาตรงบริเวณขอบของสันจมูกนะคะ
ติ
แล้วก็จะเลือกทาเป็นตรงขอบของกรอบหน้าจริงสีไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ
เอา
แต่
เอา feel ค่ะทุกคน สีไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกัน แต่เอา feel ไว้ก่อนว่า เอ้ย เรามีกรอบหน้านะ อะไรอย่างงี้ใกล้เสร็จแล้วทุกคน เหลือแค่ลิปนะคะ ลิปวันนี้ใช้เป็นของ L'Oreal แล้วกันเนาะ L'Oreal เบอร์ 197
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของลุคแต่งหน้าวันนี้แล้วนะคะ คือทุกคนเก่งมากดูกันจนจะจบแล้วรู้สึกซาบซึ้งน้ำตาจะไหลอีกแล้ว
รู้สึก
เพราะว่าปัดมาสคาร่าไม่ใช่ <laughs> รู้สึกซาบซึ้งจริงๆ แกมีความอดทนกันสูงมากที่ฟังคนพูดไปเรื่อยได้ลิปนี้เพิ่งถอยมาคือมันดีจริงเว้ย
ได้
เนี่ยแทบไม่ต้องใช้มือเกลี่ย ไม่ต้องใช้มือเกลี่ยเลย เสร็จแล้ว เย้ เสร็จแล้วนะคะทุกคนกับลุคแต่งหน้าฉบับอัปเดตแบบ EYEAMHUNGRY นะคะ รับรองว่าแต่งหน้าแบบนี้ไปกินข้าวร้านไหนก็รู้สึกว่าสดใสสดชื่นแน่ๆ ก็น่ารักนะ ต้อนรับแบบสดใสแบบต้อนรับ summer อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวพิกัดสินค้าหรืออะไรต่างๆ จะแปะไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนาะ เอาเป็นว่าถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าถูกใจไม่ถูกใจยังไงมาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะคะทุกคน ไว้ครั้งหน้า EYEAMHUNGRY จะทำอะไรอีกนะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ข้างล่างนะ รับรองว่าจะตอบคอมเมนต์ทุกคนเลย วันนี้ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย